สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการเชื่อมต่อใช้งานกล้อง Zeus นะคะ 500M นะคะ ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะ ทรงแคปซูล ไม่มีหน้าจอแสดงภาพนะคะ จะมีแค่เวลาขึ้นแบบนี้ กล้องหน้าเนี่ยความคมชัด 4K เลยนะคะ กล้องหลัง 1K มีฟังก์ชันบันทึกตอนจอดให้ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อมือถือเซฟไฟล์ได้รับประกัน 2 ปีนะคะ วันนี้ติดตั้งให้กับลูกค้า Mazda 2 จ้า การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เมื่อเราต้องการเชื่อมต่อดูไฟล์ย้อนหลังเนี่ย เราค่อยทำการเชื่อมต่อเข้ามือถือนะคะ หากขับขี่อยู่ปกติไม่ต้องเชื่อมนะคะ ก็สังเกตที่จุดนี้นะคะ ถ้าจุดนี้กระพริบอยู่เนี่ย คือกล้องเราบันทึกตามปกตินะคะ เมื่อเราดับเครื่องยนต์ก็จะตัดเข้าสู่โหมดบันทึกตอนจอดนะคะ ซึ่งตัวกล้องก็จะบอก เขาก็จะบอกว่า start time lapse video นะคะ ก็คือเข้าสู่โหมดบันทึกตอนจอดนั่นเอง แล้วสักพักหนึ่งหน้าจอกล้องก็จะดับไปนะคะ แต่เขาจะยังทำงานอยู่นะ เมื่อเราต้องการดูไฟล์นะคะ หรือใช้งานรถก็ on ไฟสตาร์ทรถตามปกติ เขาก็จะกลับมาบันทึก start recording ก็คือเข้าสู่โหมดบันทึกตอนขับขี่นะคะ คราวนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากดึงไฟล์มาดูที่มือถือนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่สำหรับลูกค้าที่ไม่มีแอปเลยนะคะ ยังไม่เคยเชื่อมเลยนะคะ ก็ทำการค้นหาสัญญาณ Wi-Fi กับตัวกล้องก่อน เหมือนกันกับกล้องทุกรุ่นที่เชื่อมมือถือได้นะคะ คือเราต้องเชื่อมสัญญาณกับเขาก่อนนะคะ Zeus 500M นะคะ รหัส 1-8 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เครื่องไหนเคยเชื่อมแล้วเขาก็จะจำรหัสไปแล้วนะคะ เราแค่มากดให้เขาเชื่อมกันแค่นั้นก็จบ แต่ถ้าเครื่องไหนยังไม่เคยเชื่อมใส่รหัสก่อนนะจ๊ะ ถ้าเป็นมือถือ Android เนี่ยเขาจะถามอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็กดเชื่อมต่อเสมอ เพราะว่าเขาเป็น Wi-Fi แต่เขาไม่ใช่เน็ตนะคะ แล้วก็เข้าที่แอปพลิเคชันได้เลย เขาก็จะเด้งเข้าหน้าปัจจุบันให้แบบนี้นะคะ หรือถ้าใครโหลดแอปมาใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะมีขึ้นให้เราอนุญาต ตามฟังก์ชันต่างๆของตัวแอปนะคะ เราก็กดอนุญาตให้หมดแค่นั้นเองนะคะ อันนี้จะเป็นภาพปัจจุบันนะคะ กล้องหน้ากล้องหลัง เราเลือกกล้องแบบไม่มีจอ เราก็ขยันเชื่อมมาดูมุมมองนิดนึงนะ เผื่อมีใครแบบไปหมุนกล้องเราเล่นกล้องเบี้ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าจะดูย้อนหลังกดไฟล์กล้องค่ะ กล้องก็จะบอกว่า stop recording นะคะ ก็คือเขาจะหยุดบันทึกทันทีเมื่อเราดูไฟล์ย้อนหลังนะคะ เป็นแบบนี้ทุกรุ่น แอดมินก็จะบอกหน้าร้านตลอดว่าขับขี่อยู่ไม่ต้องเชื่อมนะอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเนี่ยพอเราดูย้อนหลังกล้องเขาจะหยุดไงเดี๋ยว เกิดมีเหตุอะไรขึ้นมาเนาะ คราวนี้เราก็ไล่ดูค่ะว่าช็อตไหนคือช็อตที่เราต้องการนะคะ กล้องเขาจะตัดเป็นช็อตๆอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาและดาวน์โหลด เมื่อเราเจอไฟล์ที่เราต้องการแล้วนะคะ อย่าลืมกดคำว่าดาวน์โหลด และรอให้เขาโหลดจนครบ100นะคะ ตัวไฟล์ที่เราต้องการเนี่ยถึงจะมาอยู่ในมือถือของเรานะคะ กล้องหน้ากล้องหลังไฟล์ไหนเป็นไฟล์สำคัญเลือกดาวน์โหลดให้หมดนะคะ ก็รอจนกว่าจะครบ100พอเป็นคำว่าเสร็จเราก็กดได้เลยนะคะ ถ้ามีไฟล์ไหนที่เราต้องการเพิ่มเติม เราก็กดดาวน์โหลดนะคะ ดูเสร็จย้อนกลับนะคะ ปึ้ง ไฟล์ที่ได้จากบันทึกตอนจอด แล้วก็ตอนที่สตาร์ทเนี่ยจะรวมอยู่ในอัลบั้มเดียวกันหมดเลยนะคะ สามารถไล่ดูได้เลย แล้วก็สิ่งที่ต้องทำเสมอนะคะ คือการหมั่น format ต่อให้เราจะเปิดระบบ G Sensor ไว้หรือไม่ก็ตามนะคะ ก็ควรจะ format การ์ดบ้างนะคะ ก็มากดที่คำว่า format นะคะ แล้วก็กดตกลงได้เลย ส่วนพวกฟังก์ชันบันทึกตอนจอดเนี่ย เราสามารถตั้งปิดได้นะคะ ถ้าช่วงไหนไม่ต้องการใช้งาน เรียบร้อย เขาก็จะบอกว่า format สำเร็จนะคะ ก่อนออกจากการเชื่อมต่อกล้องทุกครั้งอย่าลืมย้อนมาหน้านี้นะคะ เพื่อให้เวลาสีแดงขึ้นแล้วตัวกล้องก็จะบอกว่า start recording นะคะ ก็คือเขากลับมาบันทึกตามปกติแล้ว เมื่อเราไม่ต้องการดูก็ปิด Wi-Fi กล้องได้เลยค่ะ แอปกล้องก็จะเด้งกลับมาหน้าแรกก็คือไม่สามารถเชื่อมต่อดูอะไรกับกล้องได้แล้ว ไฟล์ที่เราเซฟไว้นะคะ ก็จะอยู่ในคำว่าอัลบั้มแล้วก็อยู่ในแกลเลอรี่ของโทรศัพท์ด้วยนะคะ อันนี้จะมีหลายอันหน่อยเพราะว่าเซฟจากกล้องลูกค้าหลายเครื่องนะคะ ไม่ได้ลบทิ้ง ถ้าเราไม่ต้องการแล้วเราก็ค่อยลบภายหลังได้นะคะสำหรับฟังก์ชันสำหรับแอปที่เราเคยเซฟมา การใช้งานก็จะประมาณนี้นะคะ หมั่นสังเกตนะคะ จุดตรงนี้ต้องกระพริบ ถ้ากระพริบคือกล้องบันทึกปกตินะคะ แล้วก็หมั่น format การ์ดบ้าง แล้วก็เชื่อมมาตรวจสอบองศาของกล้องบ้าง ตรวจสอบการบันทึกย้อนหลังบ้างนะคะ ว่าทำงานปกติหรือเปล่านะจ๊ะ ประมาณนี้ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ภาพคมชัดมากๆเลย แล้วก็ประกันให้ถึง 2 ปี ฟังก์ชันครบครัน มีบันทึกตอนจอดด้วยนะคะ ZEUS 500M นะคะ ถ้าได้สนใจก็สอบถามกันได้จ้า